นานๆพี่สาวจะซื้ออาหารให้กิน ไอ้ยาทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดี
หยิบไปก่อนแล้วกัน
ปุกกี้ยำโล นั่นไข่เซอร์ไพรส์ที่ป๊อกกี้ฝากผมซื้อนี่
เฮ้ยอะไร อ่ะหยิบไปคนละหนึ่งใบเร็ว หายไปไหนกันหมดอะว่าจะแกะกล่องพัสดุโชว์เพื่อนสักหน่อย ไม่รอแล้วอยากกิน เป็นไงอยากกินไหมจ้าสตออบแห้ง อุ๊ยไม่ใช่สิสตรอเบอรี่สตอต้องเป็นเขียวๆอ่ะ ไอ้ยา อยากกินกันเหรอน้องๆไม่แบ่งหรอก อยากดูอีกเม็ดนึงเหรอได้สิ
นี่คุณพี่สาว
มีแหละ
คุณแม่ขาบอกว่าให้ซื้อข้าวให้หนูกินด้วย
เอาหล่อนมีขาก็เดินไปซื้อเองสิ ฮะทำไมอะไรเนี่ยใช้แต่พี่อ่ะ
คุณแม่ขาฝากเงินไว้100ไม่ใช่หรอคะให้พี่ซื้อข้าวให้หนูกิน
ตอนไหน
งั้นเดี๋ยวหนูโทรถามคุณแม่
เฮ้ยใจเย็นน้องรักเดี๋ยวไปซื้อให้ แล้วของเล่นอ่ะแบ่งด้วยนะ
เงินเก็บหนูเนี่ย
ก็แบ่งหน่อย
งั้นพี่แบ่งสตรอเบอรี่ให้หนูกินหน่อย
ไม่แกฝันเหรอของใครของมันดิ
งั้นคุณพี่สาวก็ฝันเหมือนกันเพราะหนูไม่แบ่ง
ไม่แกจะเปิดวอลกับฉันเหรอ
อย่าลืมหาข้าวให้หนูกินด้วยนะ
เอาตังค์ไปจ่ายค่าพัสดุเก็บปลายทางหมดแล้ว รอมันไปก่อนเดี๋ยวมันโทรบอกคุณแม่คะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะ
เฮ้ยรู้แล้วน่ะคิดว่าพี่เป็นคนโกหกไง
ใช่
วุ่นวายจริงๆเลยยายป๊อกกี้ซื้อของดีมาให้มันกินแล้ว อะไรนะคนดู100ก็ได้แค่นี้แหละค่ะเพราะเราเป็นพี่สาวใจดี
เดี๋ยวแกะเล่นกับพี่อ้วนพี่ผอมดีกว่า นั่งรอพี่ปุกกี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะกินข้าวถ้าไม่ซื้อมานะเราจะโทรฟ้องคุณแม่แน่
ต้องทำมันกินอีกมีน้องอยู่คนเดียวเฮ้ยเอามาเปิดประตูให้ดีดิ
ดูสิ100 บาทจะได้อะไร
เฮ้ยใจเย็นสิมันต้องรอเวลาสุก
ทำไมต้องรอเวลาสุกคะ
มันต้องรอเวลาสุกก่อนนะคะน้องเฮ้ยรอก่อนรอก่อนใจเย็น รู้มากด้วยตัวเนี้ย โอ้ยอยากได้อ่ะ
ดูแต่ตาดูแต่ตามืออย่าต้องนะจ๊ะคุณพี่
เดี๋ยวพี่มีธุระว่ะก็อีก1 นาทีก็ค่อยเปิดนะ
จะไปไหนอะ
ไปให้อาหารนกพิราบ
นกพิราบ ตังตัวเองไม่ค่อยจะมีแต่ไปให้อาหารนก
โอ้โหแกไม่รู้จักทำบุญทำทานมั้งเหรอ เฮ้ยถ้ามันเห็นว่าเราต้มมาม่าให้กินนะมันบอกคุณแม่ค่ะแน่เลย
ทำไมต้องรอ1 นาทีอะอาหารเขาอะปรุงสุกแล้วไม่ใช่หรอ นานๆพี่สาวจะซื้ออาหารให้กิน ไอ้ย่ามาม่าธรรมดา เฮ้ยแสบจริงๆคนปุกกี้โหได้เงินไปตั้ง100ต้มมาม่าให้น้องกิน เออกินไปเหอะหอมดี จะฟ้องคุณแม่แต่ก็สงสารโหดูทำตัวสิเนี่ยโดนหักเงินจะไม่เหลืออยู่แล้วอยากจะลาออกจากการเป็นน้องจริงๆแต่ก็ลาออกไม่ได้ เออแต่ก็ต้มใช้ได้ เฮ้ยไม่ได้อยู่ที่ฝีมือดิ มาม่าเขาอร่อยอยู่แล้ว
กินข้าวไม่ตรงเวลาเดี๋ยวจะผอมไม่ได้ผิดคอนเซปต์น้ำหนักลงเยอะเดี๋ยวทางบ้านจะว่าเอา เอ๊ะฮะ ของใครเอามาวางไว้อะต้นกระบองเพชรจะเอาสองตัวนี้กลับบ้านเราดีไหมเนาะ
โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งคนส่งของอะนะก็ส่งของผิดบ้าน ใครเนี่ยหนูยำรอ
สวัสดีค่ะคุณแม่ขา
อ๋อสวัสดีจ้ะซื้อต้นชาเขียวมาเหรอจ๊ะ
ฮะ มองยังไงคะเนี่ย
เอาแล้วไม่ใช่ต้นชาเขียวเหรอเห็นเขียวเขียวเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะแหมฉลาดเหมือนยายปุกกี้เลยนะคะเนี่ย
มันจะต้องฉลาดได้แม่สิจะไปฉลาดได้ใครล่ะถูกไหม
ค่ะ สองต้นนี้หนูไม่
อ๋อดีแล้วแหละที่ซื้อมาเลี้ยงไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียว
อ้าว
ซื้อต้นไม้มาเลี้ยงอะดีแล้วลดโลกร้อนไม่ใช่กินอย่างเดียวเนี่ยจะได้ไม่อ้วน
อ้าว เอามาด่าแล้วก็ไป
รีบชิงออกมาก่อนหลบน้อง หวังว่าจะไม่มีใครตามมานะ
ปุกกี้
อุ้ยมาตอนไหนได้ยินที่พูดหรือเปล่าเมื่อกี้
มีขนมกินเหรอ
หนมไรไม่มี
ก็เมื่อกี้เห็นซองแวบๆอะ
ไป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 เล่นกับเจ้าอ้วนไป
แล้วมันนั่งทำอะไรคนเดียวตรงเนี้ย
หลบนะเอ้ยไม่ใช่ออกกำลังกายเนี่ย
ดีแล้วจะได้ไม่อ้วน
เออไปไปไป
วันนี้ฝนตกแน่เลย
มันหน้าร้อนฝนจะตกได้ยังไง
ก็เธอออกกำลังกายไง
โอ้ยปากดีไปไกลๆเลย หูยของอร่อยจะแบ่งได้ยังไง
ปุกกี้
อะไรออกกำลังกายอยู่
จะถามว่าเจ้าอ้วนอยู่ไหน
ไม่รู้ อะไรของมันไปไกลๆเลยไป
กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ อุ้ย ข้างหลังถังขยะ
เจ้าโลกินข้าวเหรอ แล้วนี่ซื้อต้นไม้มาปลูกเหรอ
เอ้ยฉันไม่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไปละ
เอา เฮ้ยไม่เดี๋ยวคนรีบนะวันเนี้ย
ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องเล่นเกมสักหน่อย
ตามหากูทั่วเลยเจ้าอ้วน
ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอ
ฝากซื้อของเลยเด็ก
ซื้ออะไร
อยากได้บุกไข่เซอร์ไพรส์ Skibidi อ่ะ
พวกไข่แก๊งโถส้วมเหรอ
เข้าใจดีดิไม่โง่
ไปซื้อเองไป
หาซื้อให้หน่อยแบบยกกล่องอ่ะ
คุณมีเงินหรือเปล่า
มีเงินออกที่หน้า
ก็รออาทิตย์หน้า
อ้าว ซื้อให้ก่อนก็ไม่ได้ไปเก็บที่ห้องละ
หนึ่งคุณ
อ้าว
มีที่ไหนออกให้ก่อนเงินผมก็ต้องไปใช้
ถ้ายังไม่มาหนูเล่นเกมนะ พี่ปุกกี้ค่ะหนูขอเล่นเกมเลยนะคะ ได้สิได้สิเอาเลยเอาเลย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยลงมานี่ดิ เดี๋ยวเองลองเปิดประตูนะ แล้วดูว่าป๊อกกี้อ่ะมันนั่งเล่นอยู่หรือเปล่า
อ่าฮะแล้วจะไปกลัวมันทำไมอ่ะ
ไม่ได้กลัว
เปิดเสียงให้ลั่นๆค่ะ เพราะว่าเราอะได้ยึดห้องพี่ปุกกี้แล้ว
ปุกกี้มันยังอยู่ โหเปิดเสียงเกมดังมากเลย
แกเห็นไข่เชียวแพ้วตรงนู้นไหม
อ่าฮะเห็นแต่ว่าของน้องอ่ะฉันไม่ยุ่ง
แกอย่าทำเป็นคนดีหน่อยเลย ในนั้นอะมี10 กว่าใบ ฉันจะให้แกเลือกคนเดียว5 ใบ
เหรอ โลคนดีบอกว่าไม่อยากยุ่งเลย
โอ้ยอย่ามาทำแบบนางเป็ด เร็วก่อนที่ป๊อกกี้มันจะรู้ตัว ไปก้าวต่อไป
โอเค
เองจะมองอะไรให้ตัวเลขมันขึ้นเนาะ
ทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดี หยิบไปก่อนแล้วกัน
เราเปิดเสียงดัง พี่ปุกกี้จะว่าไหมอะ เฮ้ยแต่เขาไม่อยู่ไม่ได้ยินหรอก
สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วครับ
รีบออกมา
โอ้ยปุกกี้รอด้วย
เฮ้ย เสียงใครปิดประตู ไม่มีนี่หว่า หรือเสียงในเกม
เจ้าอ้วนฮะเจ้าอ้วนซื้อให้ก่อนก็ไม่ได้เป็นพ่อค้าที่ไม่มีน้ำใจเลยเฮ้ยลั่นไปหน่อยดิคอมโอ้ถ้าช้าเดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่นะบอกก่อน
อยากจะเขียมซื้อเครื่องใหม่เงินซื้อไข่สะพ้ายยังไม่มีเลย
ไม่ต้องพูด
ดูทีวีหน่อย
ออกไป
ไม่ผมจะนั่ง
เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ นิสัยมันเป็นอย่างนี้ครับ
เอ้าคุณไม่จ่ายเงินน่ะแล้วผมจะเอาทุนที่ไหนไปซื้อ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยมาตรงนี้ก็โดนแบ่งอะดิ
แล้วแกจะกลับไปแกะห้องฉันหรือไงยายป๊อกกี้มันอยู่นะ สมแล้วที่เขาด่าว่ามีหัวไว้กั้นหูอ่ะ
อ้าวบูบี้ ฉันกลับเร็ว
เออกลับเลยแต่เอากล่องมา
อ๋อใจเย็นดี
ปุกกี้ยำโลนั่นไข่เซอร์ไพรส์ที่ป๊อกกี้ฝากผมซื้อนี่
เฮ้ยอะไร ฮะแล้วมันมีกล่องเดียวในโลกแล้วไงฮะถามหน่อย
เดี๋ยวจะโดนจับได้นะปุกกี้
เฮ้ยแฉไปก่อน
มันก็ไม่ได้มีกล่องเดียวหรอกแต่คุณไม่ได้ซื้อแบบนี้เหมือนจะหลิมอะ
อ้าว
เจ้าอ้วนมันรู้มากอะ
ไปที่อื่นไหม
ไปที่อื่นเจ้าอ้วนมันก็รู้แล้วว่าเราขโมยมา
อะไรนะอะไรขโมยขโมยมา
เจ้าโลอะมันเขม่าวท้องมันกลัวพุงมันออกอะ
คิดอะไรไม่ออกก็บูบี้อะ
ถ้าใครไม่พูดมากอะนะกี้จะแบ่งให้คนละใบ
คนละใบเลยเหรอกี้
เออ แหมเจ้าอ้วนนี่อย่างไวนะของฟรีอะ เจ้าหลิมไม่เอาหรอ
ผมชายกาย
แหมโลกกันหมด
เดี๋ยวเชจะเปิดแล้วนะ
ไม่ต้องฉันเปิดเอง นับก่อนสิมีกี่ใบ1 2 3 4 5 6 12ใบ ของกี้11ใบที่เหลือก็3คนแบ่งกันเอานะ
อ้าวกี้ เฮ้ยคันปากว่ะ
คันก็เกาดิ
อยากให้ฉันพูดเหรอ
เอ้ยไม่ต้องแบ่งให้โลใบหนึ่ง
ผมว่ามันแปลกๆนะ
อ้วนไม่เอาใช่ไหม
ผมไม่เอาอ่ะไปดีกว่า ผมว่ามันของป๊อกกี้
เฮ้ยมันหมิ่นประมาทนะเดี๋ยวฟ้อง
เจ้าอ้วนไม่รู้จักของฟรีและของดีปล่อยมันเถอะกี้
เออมันโง่ อ่ะหยิบไปคนละ1ใบเร็ว
แกะเร็ว ฉันว่านะฉันต้องได้เอลซ่าแน่หรอก
มันไม่มี
ผมว่านะผมได้ปอมๆแน่
ของกี้ต้องได้คุโรมิแน่เลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันเดี๋ยวมารอลุ้นกันแกะเปลือกเสร็จแล้วก็ทิ้งถังขยะชาย
ได้
รูบี้
มาเปิดพร้อมกันตรงกลางอมเพียง โอ้ยฉันซ้ำกับเจ้าโลอ่ะ
แต่ผมไม่ซ้ำ
โอ้โห เฮ้ยมีติ๊กเกอร์ด้วยว่ะลายไม่ซ้ำด้วย
ติ๊กเกอร์
เออมาเกมใหม่เกมใหม่คนละใบ
ไหนบอกให้พวกเราใบเดียว
เฮ้ยปากมากไหม
อย่าซ้ำนะเว้ยขอบอก
เองสั่งมันได้เหรอ
ได้
โอ้ตัวซ้ำเจ้าโล
อะไรคุณซ้ำฉันเถอะ
มีกี้ได้ตัวใหม่เฮ้ยอย่าบอกนะในกล่องนี้มีแต่คุโรมิอ่ะ
เองก็ไปถามคนขายสิ
แล้วมาจากไหน
เออเอามาจากเนาะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกี้ไปถามคนขาย อยากรู้ก็ต้องลองดูหยิบกันไปคนละลูกเร็ว จะได้ตัวซ้ำเปล่านะ
ปุกกี้ซื้อข้าวให้น้องกินหรือยัง เอ้าป๊อกกี้หนูอยู่นี่เหรอลูก ป๊อกกี้
โอ้ยคุณแม่เสียงดังทำไมคะ
ก็หนูเปิดเนี่ยเกมเสียงดัง แล้วพี่ปุ๊กกี้ไปไหนลูก
ไม่รู้ค่ะเฮ้ยคุณแม่ทับกล่องของเล่นหนูค่ะ
ไหนไหน อุ้ยไม่เห็นจะมีเลย
เอาไปไหนอ่ะ
ก็จะรู้ไหมล่ะโอ้ยหนวกหู ปิดเสียงก่อนสิปิดเสียงก่อนฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะลูก
หนูวางกล่องไข่สุ่มไว้อะค่ะ
ป๊อกกี้อยู่ห้องเปล่า
อยู่ค่ะเข้ามาได้เลย
เอ๊หนูอ้วนมีธุระอะไรจ้ามาหาน้องป๊อกกี้
จะถามว่าไข่เซอร์ไพรส์ที่ฝากพี่ซื้ออะอยู่หรือเปล่า
หายไปแล้วค่ะ
อ้าวเห็นปุกกี้มีเหมือนเราเลยอะ
ฮะอยู่ที่ไหนคะ
กำลังแกะกันอยู่ที่ห้องชาย
คุณแม่ค่ะพี่ปุกกี้เอาไปแน่เลยค่ะ
เรานะอย่าไปโทษคนอื่นเขามั่วซั่วเราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา
ที่นั่นมีใครอยู่บ้างอะคะ
มีปุกกี้ยำโลแล้วก็ชาย
พี่ชายน่าจะไม่รู้เรื่องน่าจะเป็นฝีมือพี่ปุกกี้กับพี่โลแน่เลยค่ะ
ถ้าเราอยากรู้ต้องไปดูกัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปครับคุณหญิงแม่
ดีหนูอ้วนไปกัน
ขออย่าให้เกลือแล้วก็อย่าได้ตัวซ้ำเลยนะ
ฉันขอให้แกได้ตัวเกลือ
นี่ฉันให้แกเลยนะ ไม่ซ้ำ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  เย้กี่ไม่ซ้ำแจ่มแมว
น้องโลก็ไม่ซ้ำ
ของพี่ชายซ้ำอีกแล้ว
ก่อนที่เราจะแกะลูกต่อไปเราต้องมาเรียงคอลเลกชันกันก่อน
นี่ของน้องโล
นี่ของน้องชายโอ้
เชิญนะครับเชิญ
อยู่นั่นไงคะคุณแม่
ว้าย คุณแม่ขา โลสวยแล้ว
โอ้ แกะของหนูหมดเลยทำไมชอบทำตัวเป็นพี่สาวใจร้ายอ่ะ
พี่ไม่ได้เป็นคนหยิบมา
แล้วใครหยิบ
โหมันแกล้งตายไปแล้วอ่ะ
พี่แยมโลเขาเป็นคนหยิบมาเหรอแต่หน้าเขาซื่อบื้ออ่ะเขาคิดแผนเองไม่ได้หรอก พี่ชายเขาน่าจะไม่รู้เรื่อง
เออพี่ไม่รู้เลยของแบบที่ขโมยมาไม่รู้เรื่องหรอก
แหมแกะไป3 ใบเลยนะ ดีนะคุณแม่ขาไม่อยู่อะ โลคุณแม่ขาฉันอยู่เหรอ
แกล้งตุย
ใครเป็นคนพาคุณแม่ขามาเนี่ยฮะยกมือขึ้นดิ
ผมเองผมว่าแล้วว่ามันแปลกๆ
เจ้าอ้วน
เจ้าปุกเก้
หนูลูกสาวนะคะพูดอย่างนี้เลย
เบาไปด้วยซ้ำ เหลือกี่ใบเนี่ย โห แกะกันไปหมดแล้ว เหลืออยู่3ใบ
แล้วมันหมดหรือยังล่ะ
เอาแบบนี้ละกันให้พี่เขาอะแกะไปให้หมดเลย แล้วถ้าเจอตัวซ้ำนะ แม่จะเป็นคนจัดการเอง ลองดูซิว่าแต้มบุญหมดหรือยัง
เจอซ้ำแน่
คุณแม่ค่ะ ปุกกี้ไม่เคยทำบุญค่ะ
เยี่ยม
หนูตุยต่อดีกว่า
แล้วถ้าแกะเจอตัวซ้ำนะ จะหักค่าขนมอาทิตย์นี้ให้หมดเลย
เฉพาะของหนูใช่ไหมคะ
เปล่าของเพื่อนๆด้วย
เอา
อยากจะทำเสียงนี้จริงๆวีวอวีวอวีวอ
เสียงแร
ตุยแน่ตุยแน่ตุยแน่
เฮ้ย
ไม่ต้องแอบมอง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ขอแกะให้หมดก่อนได้ไหมคะ แล้วเปิดพร้อมกัน
เออแล้วแต่แล้วแต่
ขอบคุณค่ะ
จ้าตู้อย่าซ้ำเลย แต้มบุญพี่หมดแล้ว
โอ้ยไม่ต้องพูด
หนูสิไม่ต้องพูด
ผมว่าแล้วปุกกี้
ตัวดีเลยเจ้าอ้วน
ผมรักความยุติธรรม
ดีแล้วหนูอ้วน
เจ้าชายมันก็เกี่ยวนะครับ
เฮ้ยผมไม่รู้ โจโลนู่นผมห้ามมาแล้ว
อ้าวชายวีโววีโว
เฮ้ย มาช่วยกันเปิดหน่อยดิ3คนรวมพลัง
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไวๆ
ค่ะ
ไหนดูซิซ้ำไหมลูกป๊อกกี้เช็คดูซิ
ซ้ำค่ะ
เฮ้ย แค่ดูยังไง
ไม่ต้องรวมตัวข้างล่างนะคะ เพราะว่าเปิดมาก็ซ้ำกันแล้ว
แต่ตัวของฉันไม่ซ้ำนะ
ไม่เกี่ยว
วีโววีโวพวกแกสองคนก็สมรู้ร่วมคิด คุณแม่คะหักตังสองคนนี้ด้วยค่ะ
เอ้าจะไปหาเขาได้ยังไงเขาไม่ใช่ลูกคุณแม่ขาคนละบ้านเนาะ
ผมว่าแล้วต้องเป็นฝีมือปุกกี้
ตัวนี้มันพูดเอาหน้า ไหนๆก็จะโดนด่าแล้ว ให้ FC อ่ะดูทั้งหมดหน่อย อ่ะ รวมคอลเลกชัน พวงกุญแจแบบนี้นะคะ นี่แถวล่างค่ะ ส่วนนี้ติ๊กเกอร์ค่ะ พูดดีทำดีเผื่อได้แต้มบุญ
แต้มบุญของคุณหมดแล้ว ต้องโดนหักค่าขนมทั้งอาทิตย์
ไม่ต้องพูด
คุณแม่ขาขอสรุปเลยนะคะ มีตัวซ้ำคุณแม่ขาจะเก็บเงินทั้งหมดไปซื้อของเล่นคืนน้อง
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ
งั้นคุณแม่กลับก่อนนะ
แหมจะอ้วนบริการดีนักนะ
ถ้าใครอยากเห็นปุกกี้โดนหักค่าขนม ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
หักเลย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 
เฮ้ย